สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์กับครูกุ๊กนะคะ เรื่องการจัดจำแนกประเภทของหิน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ มาพบกันเลยค่ะ ในที่นี้เรา จะได้เรียนรู้ มีอยู่สี่หัวข้อใหญ่ก็คือประเภทของหินและการเกิด วัฏจักรของหิน ซากดึกดำบรรพ์ และประโยชน์ของหินและแร่นะคะ ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้ก็คือการเกิดหิน การ ใช้ประโยชน์ และก็การศึกษาซากดึกดำบรรพ์นะคะ มาดูกันเลย ว่า ประเภทของหินและการเกิด หินที่นักเรียนเห็นไม่ว่าจะเป็นหินที่นำมาใช้ประโยชน์ในบ้านเรือน หรือหินที่อยู่ตามที่ต่างๆ มีลักษณะที่แตกต่างกัน นักเรียนทราบหรือไม่ว่านักธรณีวิทยาจัดจำแนกหินเป็นประเภทใดบ้าง หินแต่ละประเภทมีการเกิดที่แตกต่างกัน ประเภทของหินก็แบ่งตา ตามลักษณะการเกิด ออกเป็นสามประเภทคือหินแปร หินอัคนี หินตะกอนนะคะ หินอัคนีเกิดจากการเย็นตัวของหินหลอมเหลวที่เรียกว่าแมกมาหรือหินหลอมเหลว ร้อนที่ไหลออกมาจากนอกโลกที่เรียกว่าลาวา เมื่อแมกมาเคลื่อนที่ตามรอย แตกของเปลือกโลกจะเย็นตัวลงและกลายเป็นหินแข็งนะคะ หินที่ อัคนีที่เกิดจากการเย็นตัวลง ภายในโลกทำให้เกิดผลึกแร่ที่มีขนาดใหญ่ เช่น หินแกรนิต มองเห็นเป็นผลึกแร่ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมี ในนี้จะมีแร่ควอตซ์ แร่เฟลสปา แร่ไมก้านะคะ ผสมกันอยู่ หินอัคนีที่เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟทำให้เกิดแมกมาไหลออกมาจากทางปล่องภูเขาไฟ ลาวาเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วทำให้ผลึกแร่ที่เกิดขึ้นมีขนาดเล็ก เช่น หินบะซอนนะคะ ขณะที่ลาวาเย็นตัวลงและมีฟองแก๊สหนีออกมา เช่น หินพัมมิส หินชนิดนี้จะลอยน้ำได้นะคะนักเรียน หินอัคนีที่เกิดลาวาที่ปะทุในสภาพที่อุณหภูมิและสิ่งแวดล้อมต่ำ จะเย็นตัวลงทันทีจึงไม่มีผลึก เราถึงเรียกว่าหินออฟซิเดียนนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะ หินอัคนี เกิดจากลาวาเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว เกิดผลึกแร่ขนาดเล็ก แมกมาเย็นตัวลงช้าๆ เกิดผลึกแร่ขนาดใหญ่ ลาวาจะอยู่ด้านบน แมกมาจะอยู่ใต้ผิวโลกนะคะ หินอัคนีเกิดจากแมกมาหรือลาวาเย็นตัวลงนั่นเอง ทีนี้มาดูหินต่อมาหินตะกอนหรือหินชั้นนะคะ เมื่อหลายพันปีมาแล้วเปลือกโลกเกิดการสึกกร่อนผุกร่อนทำให้ก้อนหินมีขนาดเล็กลงเป็นกรวดทรายและโคลน ซึ่งเรียกว่าตะกอน ตะกอนจะถูกน้ำพัดพาไปสะสมทับถมกัน เมื่อเวลาผ่านไปตะกอนก็จะทับถมเป็นชั้นๆ อัดแน่นจนกลายเป็นหิน ซึ่งเรียกว่าหินตะกอน เรามักจะพบซากพืชซากสัตว์ที่กลายเป็นหินอยู่ในหินตะกอน เราเรียกซากพืชซากสัตว์ ที่กลายเป็นหินว่าซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิล ก็แสดงว่าหินชั้นหรือหินตะกอนเราจะพบซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลนั่นเองนะคะ อันนี้คือภาพหินตะกอนเกิดจากการอัดแน่นของตะกอนขนาดต่างๆนะคะ ตะกอนต่างๆอัดแน่นเป็นหินก็ขึ้นอยู่บริเวณ ขอบขอบของ แหล่งน้ำนะคะ แล้วการยกตัวขึ้นการก่อนการพัดพาการทับถมก็ทำให้เกิดหินตะกอนขึ้นเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ ตัวอย่างของหินตะกอน เช่นหินดินดานเกิดจากโคลนและดินเหนียวอัดกันแน่น หินทรายเกิดจากตะกอนทราย หินกรวดเกิดจากตะกอนทรายและกรวดยึดกันตามธรรมชาตินะคะ ตัวอย่างของหินตะกอนอีก อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือหินปูนเกิดจากแร่แคลไซต์ หินยิปซัมหรือหินเกลือเกิดจากแร่ที่ตกตะกอนจากน้ำทะเลเป็นต้น ส่วนต่อมาคือหินแปร หินแปรจะมีลักษณะพิเศษนะคะ เป็นหินอัคนีหรือหินตะกอนที่เปลี่ยนสภาพเป็นหินอีกชนิดหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้าหินอัคนีและหินตะกอนที่อยู่ในชั้นดินหินใหม่ที่ทับถมกันมากๆขึ้นเรื่อยๆได้รับความดันสูง ความดันนี้ทำให้เกิดความร้อนสูงด้วย นอกจากนี้หิน อาจได้รับความร้อนความกดดันจากแมกมาที่แทรกอยู่ภายในเปลือกโลกหรือลาวา ทำให้หินร้อนมากแต่ไม่หลอมเหลว ความดันและความร้อนสูงภายในโลกนี้ทำให้หินอัคนีหรือหินตะกอนเปลี่ยนสภาพไปกลายเป็นหินแปร หินแปรอาจจะเกิดจากหินอัคนีหรือหินตะกอนหรือหินแปรเอง อาจจะเกิดจากปฏิกิริยาเคมีก็ได้นะคะ ถ้าสังเกตหินแปรอย่างละเอียดจะเห็นลักษณะของผลึกหรือตะกอนถูกอัดเข้าด้วยกันมีเนื้อแน่นแข็งแกร่งขึ้นกว่าหินอัคนีหรือหินตะกอนที่เปลี่ยนสภาพมา ความดันแล้วก็หินความร้อนหินก็จะทำให้เกิดเป็นหินแปรเกิดขึ้นนะคะ ตัวอย่างของหินแปร เช่นหินไนแปรมาจากหินแกรนิตและหินอื่นๆ หินชนวนแปรจากหินดินดาน หินควอตไซต์แปรจากหินทราย หินอ่อนแปรจากหินปูนเป็นต้นนะคะ ทีนี้มาดูกิจกรรมที่คุณครูให้นักเรียนทำการจัดจำแนกประเภทของหินนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกในหน้าคำตอบที่ถูกต้อง อันนี้สังเกตจากรูปภาพนะคะคำถามสำคัญก็คือการจัดจำแนกหินเป็นหมวดหมู่ทำได้อย่างไร นักเรียนจะใช้เกณฑ์ในการจัดจำแนก ประเภทของหินได้อย่างไรก็คือลักษณะของเนื้อหิน นักเรียนจะใช้อุปกรณ์ใดช่วยในการสังเกตของตัวอย่างหิน ก็ต้องใช้แว่นขยายนะคะนักเรียน เพราะว่าเป็นการดูด้วยตาเปล่าได้ ได้ง่ายที่สุด ต่อมาบันทึกผลการทำกิจกรรม คุณครูจะทำตัวอย่างให้สองข้อนะคะ หินแกรนิตมีลักษณะเป็นหยาบ ไม่เรียงเป็นชั้นนะคะ ลักษณะหินนะ ต่อมาก็คือหินปูนจะมีเนื้อละเอียด เรียงเป็นชั้นๆ นักเรียนสามารถหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และในหนังสือเรียนได้นะคะ จะเหลืออยู่หินอ่อน หินชนวน หินบาซอล หินกรวดมน นักเรียนก็ทำเองนะคะ ส่วนหินที่นักเรียนนำมาสังเกตได้แก่หินชนิดใดบ้าง ก็เขียนตามรูปได้เลย หินแกรนิต หินปูน หินอ่อน หินชนวน หินบาซอล แล้วก็หินกรวดมนนะคะ หินชนิดใดบ้างที่จัดเป็นหินอัคนี คุณครูตอบให้หนึ่งอันนะคะ หินแกรนิต หินชนิดใดบ้างที่เป็นหินตะกอน หินปูน หินชนิดใดบ้างที่จัดเป็นหินแปร ก็คือหินอ่อน สรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไรก็คือ หินแต่ละชนิดมีประเภทแตกต่างกัน เราสามารถจัดจำแนกประเภทหินออกเป็นสามประเภท คือ หินอัคนี หินตะกอน หรือหินชั้น และหินแปรนะคะ ทีนี้นักเรียนก็มาทำ mind mapping แผนภาพความคิด การจัดจำแนกประเภทของหิน ลักษณะการเกิดและลักษณะเนื้อหิน ก็จะแบ่งออกเป็นหินอัคนี หินตะกอน หินแปรนะคะ แล้วก็เขียนอธิบายคร่าวๆอย่าง อย่างเข้าใจง่ายนะคะ ซึ่งนักเรียนจะหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างของคุณครูนะคะ และเขียนด้วยว่าแผนผังความคิด การจัดจำแนกประเภทของหินตามลักษณะและการเกิดและลักษณะเนื้อหินเป็นเกณฑ์นะคะ โอเคนะคะ ทบทวนบทเรียนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ